สำนักข่าวต่างประเทศมาแจ้งข่าวจากกรุงเคียฟประเทศยูเครนว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกีผู้นำประเทศยูเครนมีการสนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ ที่เป็นไปในแง่บวกและสร้างสรรค์มากทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันเปิดเผยเกี่ยวกับแผนการหยุดยิงและแผนสันติภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งได้รับความสนใจและการติดตามจากทั่วโลก เซเลนสกีแสดงความยินดีแก่ผู้นำสหรัฐ ที่ได้ประสบความสำเร็จในการดำเนินแผนนี้ซึ่งเป็นการเปิดเผยความเชื่อใจและความร่วมมือระหว่างสองประเทศทั้งยังเป็นการแสดงถึงความสำคัญของการสร้างสันติภาพและความสงบในภูมิภาคตะวันออกกลาง แต่ที่น่าสนใจคือการยุติสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลางนี้ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายมีการต่อสู้และความขัดแย้งที่รุนแรงมากมายจนกระทั่งผู้นำยูเครนกล่าวว่า หากสงครามในภูมิภาคหนึ่งสามารถยุติได้ก็จะสามารถยุติสงครามในภูมิภาคอื่นได้อีกด้วยซึ่งเป็นการแสดงถึงความหวังและความเชื่อใจในการสร้างสันติภาพในภูมิภาคตะวันออกกลาง เซเลนสกียังเรียกร้องให้เพิ่มแรงกดดันกับรัฐบาลมอสโกเพื่อให้มีการหวนคืนสู่โต๊ะเจรจาและหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ซึ่งเป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบและความตั้งใจในการสร้างสันติภาพที่มีความยืดหยุ่นและความเป็นมิตร และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาดการสร้างสันติภาพ ในภูมิภาคตะวันออกกลางนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้มันเป็นการแสดงถึงความรับผิดชอบและความตั้งใจของผู้นำทั้งสองประเทศ และเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการสร้างสันติภาพในภูมิภาคอื่นๆทั่วโลก คิดว่าคุณเห็นด้วยกับการสร้างสันติภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางนี้ไหมมีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการของผู้นำทั้งสองประเทศช่วงนี้เป็นช่วงที่เราได้เห็นการสร้างสันติภาพและความสงบ ในภูมิภาคตะวันออกกลางทำไมเราจึงไม่พยายามเพื่อสร้างสันติภาพในภูมิภาคอื่นๆที่มีความขัดแย้งและสงครามอยู่มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรักสันติภาพเหล่านี้